บ่ายวันหยุดนะคะ วันที่วันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาในที่ดินธรรมชาตินะคะ เป็นที่ดินติดลำธารนครนายกค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ถ้าใครที่ติดตามแม่อุดูนะคะ อุเพิ่งมาวันที่สองนะคะ ก็คือสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ยังเป็นที่ดินที่เป็นแบบลำธารแห้งอยู่เลยนะคะ แต่วันนี้มาน้ำมาแล้วค่ะ เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะคะ แปลงที่เราจะบอกขายก็คือเป็นแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะ สิบเจ็ด ไร่ค่ะ เป็นสวนผลไม้ ติดกับคลองตรงนี้เรียกคลองสำพุงแห้งค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในด้านท้ายของแปลงนะคะ ขอบเขตนะคะก็จะติดกับคาเฟ่นะคะ แล้วก็เป็นคลองเนี้ยค่ะ ลำธารยาวเกือบ สองร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะคะ ไปด้านนี้ค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ ใครที่อยากได้ที่ดินธรรมชาติติดกับโขดหินน้ำไหลใสแบบนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าที่ดินธรรมชาตินะคะ จะมีน้ำเฉพาะในฤดูฝนเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็คือมาในฝนแรกเลยค่ะ เป็นวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ้าช่วงที่น้ำมาเต็มที่ก็จะอยู่ประมาณโขดหินนี่เลยค่ะ พิกัดใกล้เคียงตรงนี้นะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ จะติดกับทางเข้าสนามกอล์ฟสาริกาเพียงหนึ่งกิโลเมตรนะคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ เราซื้อที่ดินทางเข้านะคะ สองร้อย ตารางวาจากแปลงบ้านสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะเข้ามาในแปลงของเราค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่นะคะ โดยที่ลำธารเนี่ยค่ะ ถ้าเราเดินเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เขา เขาทำจัดเป็นตลิ่งนะคะ ที่ทำเป็นซีเมนต์เพื่อไม่ให้ดินสไลด์นะคะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มจัดเลยนะคะ ทีนี้ฝนมากระทันหันเราก็เลยชะลอไปค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ วันนี้แม่อุมาอัปเดตสถานการณ์น้ำของนครนายกนะคะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ท่านที่อยากได้ที่ดินวิวภูเขาสำหรับทำมาเป็นบ้านพักรีสอร์ทลานกางเต็นท์หรือจุดพักผ่อนวัยเกษียณนะคะ ก็เดินทางมาใกล้มากตรงนี้ก็ตั้งพิกัดอยู่ที่สนามกอล์ฟสาริการอยัลฮิลนะคะ หรือจะมาที่ในหัวคาเฟ่นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านหลังของในหัวคาเฟ่นะคะ นี่ค่ะ พามาชมบรรยากาศยามบ่ายนะคะ ต้นที่ยืนอยู่ตะงานตรงนี้ก็เป็น ต้น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ต้นมะเดื่อป่านะคะ มาในฝนแรกเลยนะคะ เดี๋ยว ฝนเพิ่งตกแค่สองวันนะคะ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งน้ำก็จะใสแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะคลองโค้งไปตรงนู้นนะคะ ซึ่งด้านข้างตลิ่งนะเขาก็ทำเป็นซีเมนต์แล้วก็ กันไม่ให้ น้ำนะคะซอกเข้าไปในที่ดินของเรานะคะ ที่ดินของเราจะเป็นเหมือนถุงเงินค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทางเข้าอยู่ด้านหน้าวันนี้อู้มาเข้าด้านหลังนะคะ สนใจนะดูที่ดินแปลงนี้นะคะ แจ้งแม่อู้ด่วนๆเลยนะคะ เป็นที่ดินธรรมชาติวิวเขาล้อมนะคะ ติดลำธารคลองสามพุงแห้งเนี่ยค่ะ ด้านหน้าเป็นวิวเขา อ่ะ สาริกานะคะ แนวเขตจากตรงนู้นนะคะ ยาวไปนะคะ มีคลองติดเกือบสองร้อยห้าสิบเมตรนะคะ สิบเจ็ดไร่ยกแปลงเพียงสามสิบห้าล้านบาทแค่ไม่ถึงสองล้านก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินธรรมชาติทำเลนี้เลยค่ะ สนใจนะดูที่ดินแปลงนี้แจ้งด่วนนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด นะคะ วันนี้มาไวไปไวนะคะ ฝนจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปดูในช่องหลักของแม่อุ๊ที่ดินนะคะ ก็จะรีวิวรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ทุกมุมทุกฤดูกาลไว้ให้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ระหว่างที่ รอให้ ทุกท่านได้อิ่มเอมกับบรรยากาศธรรมชาติก่อนนะคะ ภาพมุมสูงเหรอคะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะส่งให้นะคะ พอดีวันนี้แม่อู้มา เอ่อ ลงพื้นที่เซอร์เวย์ที่ดินนะคะ โดยปกติแปลงนี้นะคะ มันไม่มีทางเข้าค่ะ ทางเราก็เลยมาเจรจานะคะ ได้ทางเข้าขนาดสองงานนะคะ ด้านหน้าติดกับสนามกอล์ฟนะคะ สวัสดีพี่เกียรติศักดิ์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวภาพมุมสูง ถ้าได้เดี๋ยวอู้จะส่งให้นะคะ มีเป็นภาพค่ะ ไม่ได้มีเป็นวิดีโอ แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวอู้ส่งภาพมุมสูงให้นะคะ ตรงนี้เป็น ส่วนของภายในแปลงด้านหน้าก็จะมีเป็นพวก ทุเรียนมะยงชิด แล้วก็กระท้อนนะคะ ซึ่งเจ้าของก็ยังเก็บผลผลิตไปขายอยู่ เป็นดินร่วนแบบนี้เลยค่ะ ลำธารนะคะ กว้างประมาณ สิบสอง เมตรนะคะ เห็นว่าเป็นหินที่เป็นแบบหินธรรมชาติแบบนี้เลยนะ บางท่านซื้อที่ดินไปเป็นติดน้ำติดคลองแต่ว่าเป็นขี้เลนนะคะ ต้องไปซื้อหินมาจัดลำธาร อันนี้ค่ะเราใช้แมคโครขุดขึ้นมา แล้วก็ จ้างช่างมา เรียงหินให้นะคะ แล้วก็เทคอนกรีต เทซีเมนต์นะคะ ไม่แพงนะคะ เป็นจุดให้เป็นบันไดลงเล่นน้ำได้เลยนะคะ ตอนนี้พามาดูวิวภูเขาสาริกานะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นปอดของนครนายกเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ ตอนนี้อู้ยืนอยู่ที่ที่ดินติดลำธารสาริกานะคะ วิวเขาล้อม พื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ค่ะ เป็นสวนธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไหนๆทุกท่านที่เข้ามาแล้วแม่อู้จะเดินต่อให้นะคะ เพราะเมื่อกี้เหมือน ฝนจะเทลงมาแต่ว่าตอนนี้ฟ้าเปิดละ วันนี้อู้มาเซอร์เวย์ลงพื้นที่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เมตตากดไลค์กดติดตามกด แชร์นะคะ ฝากกดแชร์นะคะ เพิ่มการมองเห็นนะคะ ก็จะเจอคลิปสวยๆที่ดิน ราคาถูกนะคะ หาไม่ได้นะคะ ที่ดินที่ลำธารสาริกานะคะ แปลงนี้น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่แม่อูมีนะคะ เหมาะนะคะ มาสร้างเป็นโรงแรมก็ได้นะคะ รีสอร์ทบ้านพักหรือนะคะ จะมา ทำเป็นที่ดินจัดสรรแบ่งขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่อุกำลังพาเดินมา เนี่ยค่ะ จากด้านหน้าฝั่งโน้นมานะคะ เนี่ยถ้าเรา ไม่ได้เรียงหินแบบนั้นนะคะ น้ำก็จะไหลเอื่อยไปอย่างนี้แหละ แต่ถ้าเราเรียงก็จะเป็นเหมือนฝายชะลอน้ำนะคะ ก็จะทำให้ เห็นความสวยงามของน้ำได้นะคะ แนวเขตนะคะที่หลักปักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งที่เขา เอ่อ เนี่ยค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่เขาทำเป็น แนวกั้นดินสไลด์นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ทุกท่านที่ยังไม่ได้ออกจากไลฟ์ก็จะได้เห็นนะคะ คือ ของเราเนี่ยค่ะ ที่ดินของเราเนี่ย ด้านข้างเนี่ยค่ะ เข้าไปประมาณ หนึ่งร้อยเมตรเนี่ยค่ะ เราจะทำเป็น เอ่อ คันกั้นดินสไลด์แบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ซึ่งถ้ามาในฤดูฝนที่ไม่ใช่ต้นฝนแบบนี้น้ำจะใสลงไปเลยแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเหมือน เขาเอาซีเมนต์นะคะ มาราดลงไปในหิน อันนั้นเป็นเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะคะ แปลงของเราจะอยู่ฝั่งนี้ ของเราก็จากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรอะค่ะ เราก็มาทำเทคอนกรีตแบบนี้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ สนใจนัดดูที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อุ๊หรืออยากจะได้รายละเอียด แอดไลน์ ศูนย์ แปด สอง หก หก สอง สี่ สอง แปด หรือเข้าไปดูคลิปยาวเต็มในช่องแม่อุ๊ที่ดิน ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณพี่เกียรติศักดิ์นะคะ ทรงที่ดิน เอ่อ เดี๋ยวส่งภาพให้นะคะ แอดไลน์มาส่วนตัวได้เลยค่ะ เป็นเหมือน เอ่อ ถุงเงินนะคะ ทางเข้าแคบแล้วก็กว้างด้านหลังแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ